10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
การเข้าสู่ระบบบทเรียนรายวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ สามารถเข้าได้จาก pimnet.pim.ac.th/pimlearning กรอก Username และ Password แล้วคลิกปุ่ม Login การเข้าสู่บทเรียน ในส่วนของหน้าแรกให้เลือกวิชาเรียนของฉัน กดเลือกที่รายวิชา Management Information System เมื่อกดเลือกก็จะปรากฏหน้าบทเรียนขึ้นมา ส่วนประกอบหน้าหลักรายวิชา คำอธิบายหน้าหลักรายวิชา บล็อก Navigation ในส่วนนี้จะแสดงโครงสร้างของระบบ ที่จะทำให้ผู้เข้ารับชมระบบนั้นรู้ว่าจะไปยังจุดใดของเพจต่างๆ ภายในระบบ บล็อก Setting รวมเมนูเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการระบบข้อมูลในรายวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการทั้งหมด เริ่มการแก้ไขในหน้านี้ เป็นปุ่มสำหรับแก้ไขหน้าเพจและเพิ่มกิจกรรมการเรียนการสอน การตั้งค่า คือการแก้ไขข้อมูลพื้นฐานของรายวิชา คะแนนทั้งหมด จะแสดงในส่วนของ Grade Report ของนักเรียนแต่ละคน การสำรองข้อมูล คือการเก็บข้อมูลรายวิชาในลักษณะไฟล์ กู้คืน เป็นการ Import a Backup ไฟล์เข้าสู่ระบบ Question Bank เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างคำถามและแบบทดสอบในรายวิชา เปลี่ยนบทบาทเป็น จะเป็นการเปลี่ยนบทบาทหรือสถานะของอาจารย์ผู้สอน เป็น Non-Editing Teacher Student Guest My Profile Setting จะแสดงในส่วนของการแก้ไขประวัติส่วนตัวและการเปลี่ยนแปลงพาสเวิร์ด Online User เป็นบล็อกที่แสดงรายชื่อของผู้ที่เข้าใช้งานระบบในขณะนั้น บล็อก Comment เป็นบล็อกที่ใช้ในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายวิชาหรือระบบ บล็อกทั่วไป เป็นส่วนที่แสดงเครื่องมือและข้อมูลในรายวิชา ปุ่มเริ่มการแก้ไขในหน้านี้ เป็นปุ่มสำหรับแก้ไขหน้าเพจ บล็อกเรดิโอ เป็นบล็อกที่แสดงรายการวิทยุ บล็อก Clock เป็นบล็อกที่แสดงนาฬิกา ข่าวล่าสุด เป็นบล็อกที่แสดงข่าวล่าสุดที่อาจารย์ผู้สอนหรือผู้ดูแลระบบประกาศไว้ กิจกรรมที่กำลังจะมีขึ้น กิจกรรมล่าสุด แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงหรือกิจกรรมล่าสุดที่เกิดขึ้นภายในบทเรียน ส่วนแสดงเนื้อหาและกิจกรรมในรายวิชา ซึ่งมีตัวเลือกให้อาจารย์ได้กำหนดลักษณะการนำเสนอของเนื้อหาและกิจกรรม สามารถกำหนดรูปแบบของเนื้อหาได้ 3 รูปแบบคือ แบบหัวข้อ แบบรายสัปดาห์ และแบบกลุ่มสนทนา การปรับตั้งค่ารายวิชา ในบล็อกจัดการระบบ ให้คลิกที่ ตั้งค่า เพื่อกำหนดข้อมูลรายวิชา แสดงหน้าต่างสำหรับปรับแต่งข้อมูลรายวิชา หลังจากนั้น กรอกข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมด แล้วคลิกที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลง การสร้างบทเรียนในรายวิชา สามารถทำได้โดย เลือกไปยังปุ่ม เริ่มการแก้ไขในหน้านี้ จะเข้าสู่โหมดของการแก้ไข กดเลือกที่เครื่องหมายบวก จะปรากฏบทเรียนเพิ่มมาอีกหนึ่งบทเรียน กดเลือกที่เครื่องหมาย Edit เพื่อทำการแก้ไขชื่อบทเรียน และแก้ไขบทคัดย่อ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว เลือกบันทึกการเปลี่ยนแปลง การสร้างเนื้อหารายวิชา สามารถทำได้โดยเลือกไปยังปุ่มเริ่มการแก้ไขในหน้านี้ ซึ่งจะอยู่ในโหมดของการแก้ไขหรือกำหนดกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในห้องเรียน จะปรากฏสัญลักษณ์หรือไอคอนแสดงความหมายแทนการทำงานต่างๆ ดังนี้ คือ แก้ไขหัวข้อชื่อ คือ ย้ายไฟล์ไปทางด้านขวา คือ การย้ายไฟล์ คือ แก้ไขบทคัดย่อ คือ การทำซ้ำไฟล์เนื้อหานั้นๆ คือการลบไฟล์ คือการแสดงหรือซ่อนรายการเอกสาร คือ เรียนรวมกันไม่แบ่งกลุ่ม คือ การกำหนดสิทธิ์ของสมาชิกในรายวิชา การนำเนื้อหารายวิชาเข้าสู่ระบบจะขอแบ่งออกเป็น2ส่วน คือ การเพิ่มแหล่งข้อมูลและการเพิ่มกิจกรรม การเพิ่มแหล่งข้อมูล สามารถทำได้โดย เลือกไปยังปุ่มเริ่มการแก้ไขในหน้านี้ เลือกที่ Add an Activity or Resource จะปรากฏหน้ากิจกรรมทั้งหมดและเนื้อหามาให้เลือก การเพิ่มแหล่งข้อมูลแบบ Label มีขั้นตอนการเพิ่ม Label ดังนี้ คลิกที่ Add an Activity or Resource แล้วคลิกเลือก Label คลิกเพิ่ม พิมพ์รายละเอียดที่ต้องการ หลังจากกำหนดเสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Save and Return to Course แสดงลาเบลที่สร้างเสร็จเรียบร้อย การเพิ่มแหล่งข้อมูลแบบแหล่งข้อมูล มีขั้นตอนการเพิ่มแหล่งข้อมูลดังนี้ คลิกที่ Add an Activity or Resource แล้วคลิกเลือกแหล่งข้อมูล คลิกเพิ่ม พิมพ์รายละเอียดเอกสารประกอบการสอน คลิกที่ปุ่ม Add File คลิกที่ปุ่ม Choose File คลิกเลือกไฟล์เอกสารประกอบการสอนที่ต้องการ แล้วคลิกปุ่ม Upload this file คลิกที่ปุ่ม Save and Return to Course จะแสดงไฟล์เอกสารประกอบการสอนที่สร้างเสร็จเรียบร้อย การเพิ่มแหล่งข้อมูลแบบ Directory คลิกที่ Add an Activity or Resource แล้วคลิกเลือกโฟลเดอร์ คลิกเพิ่ม พิมพ์ชื่อและรายละเอียด ทำการสร้างแฟ้มและอัปโหลดไฟล์มาไว้ในโฟลเดอร์ คลิกที่ปุ่ม Save and Return to Course แสดงไฟล์เอกสารประกอบการสอนที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว การเพิ่มแหล่งข้อมูลแบบ URL คลิกที่ Add an Activity or Resource แล้วคลิกเลือก URL คลิกเพิ่ม พิมพ์ชื่อและรายละเอียด Copy URL คลิกที่ปุ่ม Save and Return to Course แสดงไฟล์สื่อประกอบการสอนที่สร้างเสร็จเรียบร้อย การเพิ่มกิจกรรม สามารถทำได้โดยเลือกไปยังปุ่ม เริ่มการแก้ไขในหน้านี้ เลือกที่ Add an Activity or Resource จะปรากฏหน้ากิจกรรมทั้งหมดและเนื้อหามาให้เลือก การเพิ่มกิจกรรมกระดานเสวนา มีขั้นตอนการสร้างดังนี้ คลิกที่ Add an Activity or Resource แล้วคลิกเลือกกระดานเสวนา คลิกเพิ่ม ใส่รายละเอียดในส่วนของชื่อกระดาน วิธีใช้กระดาน คลิกที่ปุ่ม Save and Return to Course จะแสดงกระดานเสวนาที่สร้างเสร็จเรียบร้อย การเพิ่มกิจกรรมแบบฝึกทักษะ มีขั้นตอนการสร้างดังนี้ คลิกที่ Add an Activity or Resource คลิกเลือก Assignment คลิกเพิ่ม ใส่รายละเอียดในส่วนของหัวข้อการบ้านและรายละเอียด ใส่รายละเอียดในส่วนของวันส่งการบ้าน คลิกที่ปุ่ม Save and Return to Course จะแสดงการบ้านที่สร้างเสร็จเรียบร้อย การเพิ่มกิจกรรมห้องสนทนา คลิกที่ Add an Activity or Resource เลือกที่ห้องสนทนา คลิกเพิ่ม ใส่รายละเอียดในส่วนของหัวข้อและคำนำ คลิกที่ปุ่ม Save and Return to Course จะแสดงห้องสนทนาที่สร้างเสร็จเรียบร้อย การเพิ่มกิจกรรมแบบทดสอบ มีขั้นตอนการสร้างดังนี้ คลิกที่ Add an Activity or Resource เลือกแบบทดสอบ คลิกเพิ่ม ตั้งชื่อแบบทดสอบและคำอธิบาย คลิกที่ปุ่ม Save and Return to Course จะแสดงแบบทดสอบที่สร้างเสร็จเรียบร้อย การสร้างประเภทแบบทดสอบ คลิกที่ชื่อแบบทดสอบ คลิกที่ Question Bank ทำการเลือกประเภทคำถามหลักที่ต้องการ คลิกที่ Create a new question จะปรากฏหน้าต่างประเภทของแบบทดสอบมาให้เลือก การสร้างคำถามแบบคำนวณ การสร้างคำถามแบบฝังตัว การสร้างคำถามแบบเรียงความ การสร้างคำถามแบบจับคู่ การสร้างคำถามแบบปรนัย การสร้างคำถามแบบเติมคำตอบ การสร้างคำถามแบบจับคู่จากอัตนัย การสร้างคำถามแบบอัตนัย การสร้างคำถามแบบถูกผิด การสร้างคำถามแบบคำอธิบาย การแก้ไขข้อมูลส่วนตัว หากต้องการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ให้เลือกในส่วนบล็อก Setting คลิกเมนู My Profile Setting คลิกแก้ไขข้อมูลส่วนตัว เพื่อเข้าสู่หน้าจอข้อมูลส่วนตัว เมื่อแก้ไขข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้ว คลิกอัปเดตประวัติส่วนตัว การเพิ่มผู้เรียนเข้าเรียนรายวิชา เลือกบล็อก Setting ทางด้านซ้ายมือ คลิกที่เมนูสมาชิก เลือกที่รายการ Enroll User คลิก Enroll User จะปรากฏหน้าต่างแสดงรายชื่อผู้เรียนที่ได้ทำการสมัครเข้าสู่ระบบ คลิกเลือกผู้เรียนที่ต้องการ คลิก Finish Enroll User การออกจากระบบ เมื่ออาจารย์ทำการแก้ไขหรือปรับปรุงบทเรียนเสร็จแล้ว จะต้องเลือกออกจากระบบทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย